งานแต่งงานเกาหลี EP 2 มาแล้วค่ะ เมื่อเจ้าสาวเดินทางมาถึงที่งานก็จะมานั่งในห้องนี้นะคะ ห้องนี้เนี่ยช่างภาพก็จะมาเก็บภาพเบื้องต้นก่อนนะคะ จะมีภาพเจ้าบ่าวเจ้าสาว แล้วก็เพื่อนๆที่สนิท แล้วก็ภาพครอบครัวนะคะ พิธีแต่งงานเนี่ยเริ่มประมาณตอนเที่ยงนะคะ งานนี้ก็คือสงสารเจ้าบ่าวไม่ไหวนะคะ หัวหมุนมากๆ มีเรื่องให้จัดการเยอะมากเลยค่ะ ส่วนดิฉันเจ้าสาวก็นั่งโบกมือ bye bye ชิวๆไปค่ะ มาแล้วค่ะ แม่ทั้งสองของเรานะคะ มาเตรียมเก็บภาพค่ะ ช่างภาพที่ถ่ายให้วันนี้ก็เป็นช่างภาพคนเดียวกันวันที่ถ่ายพรีเวดดิ้งเลยนะคะ รางวัลช่างภาพ entertain ยอดเยี่ยมต้องยกให้เขาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดท่าทางหรือการที่บอกให้เรายิ้ม หรือทำท่าน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพครอบครัวของเรานะคะ มีพ่อแม่ของเราแล้วก็พ่อแม่ของเจ้าบ่าวค่ะ พ่อเจ้าบ่าวก็คือนิ่งไม่ไหวนะคะ เห็นนิ่งๆแบบนั้น พ่อปู่เป็นคนใจดีมากๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นบรรยากาศก่อนเริ่มงานนะคะ เรียกได้ว่าเบียร์โชคดีมากๆนะคะ ที่มีน้องสาวสุดน่ารักถ่าย footage มาให้ แล้วไหนจะมีพี่ๆที่ถ่าย footage มาให้เยอะเลยค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แม่ของเราสองคนซ้อมเดินเพื่อที่จะเข้าไปในพิธีนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศในห้องที่เบียร์นั่งรอนะคะ ก็จะมีรูปที่เราถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ ตั้งโชว์แขกนะคะ ในงานก็จะเปิด VTR ของเราไปด้วยนะคะ พรุ่งนี้เจอกัน EP 3 เป็นบรรยากาศจริงๆแล้วค่ะ.